สวัสดีครับ สนใจประเมินราคารถ คลิกลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับ
ชวนชมกระบะน่าใช้หนึ่งคันนะครับ ใครที่เน้นหากระบะเอาไปใช้งานนะครับ คันนี้สไตล์ออฟโรดหน่อยนะครับ ปีลึกหน่อยนะครับ ISUZU TFR นะครับ ปี หนึ่งเก้าเก้าหก เครื่อง สองจุดห้า นะครับ สภาพสมบูรณ์สวยๆนะครับ ตัวนี้เป็นดีเซลนะครับ ลองเช็คลองชมดูว่าจะสวยถูกใจหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวไปชมห้องเครื่องรอบหลังนะครับ มาชมรอบนอกกันก่อนนะครับ คันนี้สวยสมบูรณ์ทุกจุดนะครับ หน้าเดิมหลังเดิมไม่มีชนหนักตัดต่อนะครับ จัดทรงยกล้อมาให้เรียบร้อยใครที่ชอบแนวนี้ หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ รถอยู่ที่คลองสามปทุมธานี สมาชิกท่านใดสนใจตัวนี้นะครับ ก็อีกหนึ่งรุ่นแน่นอนครับ อึดทนถึกเป็นลำดับต้นๆนะครับ ใครที่อยู่สายกระบะรู้จัก TFR แน่นอน ลองชมลองเช็คดูนะครับ มีกระบะลองมาให้เรียบร้อยสมบูรณ์พร้อมใช้นะครับ ใครที่ชอบเน้นหาเอาไปใช้งานยกสูงแบบนี้ลองชมดูนะครับ ถ้าชอบก็ไปทดลองขับเจรจาต่อรองราคากันดูนะครับ สวยๆสมบูรณ์นะครับ หาไว้ใช้งานก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับ เจรจาต่อรองกันดูได้เลย สำหรับสมาชิกที่อยู่บ้านไกลนะครับ ถ้าท่านชอบจริงนะครับ คันนี้ก็สามารถจัดส่งให้ถึงหน้าบ้านได้เลยนะครับ ตรวจสอบสภาพหน้าบ้านนะครับ ลองเช็คลองโทรรายละเอียดสอบถามในส่วนของค่าใช้จ่ายดูนะครับ ประมาณว่าเราเจอรถแล้วเราไม่อยากเดินทางเองนะครับ ไกลขี้เกียจไป ก็โทรเจรจาสอบถามนะครับ ว่าจะส่งถึงหน้าบ้านเช็คตรวจสอบสภาพราคาเป็นอย่างไรมีค่าใช้จ่ายเท่าไหร่นะครับ ก็จะออกแนวประมาณนั้นนะครับ สำหรับผมก็การันตีให้ได้ว่ารถไม่หายระหว่างทางเงินอยู่ครบนะครับ รับประกันว่ารถถึงบ้านท่าน ท่านก็ตรวจสอบสภาพเช็ครถได้เลยนะครับ วิ่งมาโดยประมาณ สองแสนเจ็ดหมื่น นี่นะครับ คันนี้ดูแลสภาพไว้ให้พร้อมขับพร้อมขายเช็คช่วงล่างเครื่องยนต์ระบบไฟระบบแอร์ทุกอย่างเรียบร้อยนะครับมีของแถมมานิดหน่อยก็เป็นเครื่องเสียงนะครับ
สำหรับรุ่นนี้ก็อะไหล่เยอะนะครับไม่ต้องกังวลดูแลกันตามอาการนะครับขึ้นอยู่กับที่ตอนเราไปเช็ครถตรวจสอบสภาพนั่นแหละครับ
ก็ใครชอบทรงนี้แนวนี้ก็ ถือว่าไม่ต้องทำเองครับซื้อไปขับอย่างเดียวครับรับประกันว่า
ถ้าโดยรวมแล้วใช้งานได้ดีก็จัดได้เลยครับเพราะว่า
ดูแลไว้ให้แล้วท่านทดลองขับก็จะตัดสินใจได้ง่ายขึ้นแน่นอนนะครับเช็คเครื่องยนต์พร้อมใช้นะครับ
อะไหล่มีเยอะครับลองเข้าไปศึกษาหาข้อมูลได้เลยครับในแฟนคลับของ
ระบบเกียร์เข้าปกติทุกอย่างสมบูรณ์ไปลองขับดู
ซันนี่ขับหรือนีโอขับก็ได้ครับก็จะได้ข้อมูลเรื่องราวการซ่อมบำรุง
รับรองจะรู้เลยว่ารถสวยรถดีนะครับ
อู่ที่ไหนมีอะไรที่ไหนถูกๆช่างเก่งๆอยู่แถวไหนเข้าไปเช็คเข้าไปศึกษาเรียนรู้ได้ครับคันนี้ไม่ทันคันหน้าเดี๋ยวก็มีมาอีกครับแต่คันนี้มันสวยจริงๆครับ
หาไว้ใช้งานสำหรับสมาชิกที่ชอบแนวนี้นะครับปีหนึ่งเก้าเก้าหกนะครับแต่สภาพรถนี่เรียกว่า
ดูเบาะหนังครับ
แข็งแรงแล้วก็ดูดีนะครับเพจเดิมสติกเกอร์เดิมนะครับห้องเครื่องสวยๆแบบนี้เลยนะครับ
เนียนๆเลยครับ เอาไปใช้งานแบบนี้สภาพแบบนี้มีที่วางแขนมีที่ วางแก้วมาสมบูรณ์ดูหรูเลยครับภายในกว้างๆนะครับตัวนี้ต้องบอกว่ากว้างจริงครับ
ใครที่ชอบทรงนี้แนวนี้ เครื่องสองจุดห้าดีเซลนะครับตัวนี้ก็อึดทนอยู่แล้วครับ
ลองเช็คลองชมไปดูรถทดลองขับตรวจสอบสภาพได้เลยครับ
หาไว้ใช้งาน หาข้อมูลก่อนก็ได้นะครับใน YouTube ก็มีคนรีวิวนะครับ
ถือว่าเป็นอีกหนึ่งคันนะครับที่มากับสภาพที่งามๆนะครับ
ในคลับของเขาก็ได้นะครับ
หาดูหาชม ในสภาพแบบนี้ก็ยากแล้วนะครับราคาที่เปิดมาให้ก็
นี่นะครับสวยๆเดิมๆครับ ถ้าท่านชอบสนใจเอาไปใช้งานรับรองคุ้มแน่นอนนะครับลองเช็คลองชม
น่าสนใจครับเจรจาต่อรองท่านก็น่าจะได้รถสวยๆเอาไปใช้งานกันนะครับ
โทรเจรจาสอบถามนะครับ ลิงก์ไลน์ไปก็ได้นะครับ ให้เขาจัดส่งรูปให้ดูก็ได้นะครับ ถ้าชอบจริงพร้อมจบก็โทรเจรจาเลยครับ สวยๆ ทรงดีๆแบบนี้ หาไว้ใช้งาน อึดทนครับ คุ้มแน่นอนนะครับกับเงินที่ลงทุนไป ลองชมลองเช็คนะครับ ตัวนี้จัดทรงไว้ให้สวยๆครับ เรียกว่าซื้อไปก็ไม่ต้องทำอะไรแล้วครับ ดูแลตามอาการแล้วก็ตามระยะเวลาเท่านั้นนะครับ เบื้องต้นก็เช็คให้สมบูรณ์ทุกจุดครับ หาไว้ใช้งานนี่เลยครับ อึดทนแน่นอนนะครับ ตัวนี้ปี หนึ่งเก้าเก้าหก เครื่อง สองจุดห้า นะครับ ถ้าชอบถูกใจก็เน้นโทรเจรจาสอบถามนะครับ ต่อรองราคากันดูนะครับ ขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่กดติดตามและรับชมหวังว่าคันนี้จะถูกใจนะครับ